วัยรุ่น 25 ปีทำเงินล้านในเวลาไม่ถึง 2 เดือน ความสำเร็จที่พิสูจน์ว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคในยุค AI Sasha Aptlin หนุ่มวัย 25 ปีจากนิวยอร์กกำลังสร้างความประหลาดใจให้กับโลกด้วยการทำเงินล้านจากธุรกิจ AI ของเขาการเดินทางของเขาเริ่มจากการทำงานด้านเทคโนโลยี Machine Learning และการพัฒนาระบบ AI ต่างๆ ก่อนจะตัดสินใจเปิดบริษัทให้คำปรึกษา AI ของตนเองชื่อ Aptford ในปี 2022 แต่จุดเปลี่ยนของเขามาจากการปล่อยตัวของ ChatGPT ในปี 2022 เมื่อความต้องการในการใช้งาน AI พุ่งสูงขึ้นอย่างมากหลายธุรกิจต้องการใช้ AI เพื่อลดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพ แต่กลับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร จึงหันมาหาสหัสขอความช่วยเหลือในการพัฒนาระบบ AI ที่เหมาะสม Sasha ได้รับมอบหมายให้พัฒนาระบบ AI ต่างๆ ที่น่าสนใจและหลากหลายตั้งแต่แชทบอทที่ตอบคำถามของลูกค้า จนถึงระบบ AI ที่ช่วยประเมินทักษะและพัฒนาพนักงานในฝ่ายขาย และแม้กระทั่ง AI Coach สำหรับการปรึกษาธุรกิจใหม่ๆ ที่ต้องการคำแนะนำแบบเรียลไทม์ โปรเจกต์ที่เขาชื่นชอบมากที่สุดคือการสร้างแพลตฟอร์ม AI ภายในสำหรับบริษัทสินเชื่อในซานฟรานซิสโก เขาสามารถปรับแต่งโมเดล AI ให้เข้ากับข้อมูลกฎหมายและข้อมูลภายในบริษัท ซึ่งช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถตอบคำถามของลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว และถูกต้องผลลัพธ์การทำงานของเขาทำให้เวลาการตอบคำถามลดลงมากจาก 20 นาทีเหลือแค่ไม่กี่นาที ในช่วงเวลาเพียง 2 เดือน Sasha ได้รับรายได้ถึง 50,000 ดอลลาร์จากสัญญาจ้างเพียง 2 ฉบับ แต่การจัดการความคาดหวังของลูกค้าเป็นปัญหาที่เขาต้องเผชิญหลายคนต้องการระบบ AI ที่สมบูรณ์แบบในเวลาสั้นๆ หรือมีความคาดหวังสูงเกินไปในผลลัพธ์อีกทั้งการกังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลและกฎหมายก็เป็นปัจจัยที่ทำให้บางโปรเจกต์ถูกยกเลิก สำหรับบริษัทที่ต้องการเริ่มใช้งาน AI Sasha แนะนำให้เริ่มจากการเรียนรู้เกี่ยวกับ LLMs โมเดลภาษาขนาดใหญ่ และวิธีการใช้เทคโนโลยีนี้ในการแก้ปัญหาธุรกิจการเก็บข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญอาทิบันทึกการประชุม เอกสารการขาย หรือข้อมูลการตลาดเพื่อใช้ในการฝึก AI และเข้าใจบริบทธุรกิจการเริ่มต้นกับเครื่องมือสำเร็จรูปก็เป็นทางเลือกที่ดีเช่นใช้แพลตฟอร์มสร้างแชทบอทเพื่อเห็นศักยภาพของเทคโนโลยีนี้ในชีวิตจริง การลงมือทำเองเป็นทางเดียวที่จะเข้าใจศักยภาพแท้จริงของ AI Sasha กล่าวว่า และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนเพิ่งพลาด การเรียนรู้และลงมือทำเองเป็นสิ่งสำคัญในยุคที่เทคโนโลยี AI กำลังเปลี่ยนแปลงโลกคุณพร้อมที่จะเข้าสู่โลกใหม่นี้หรือไม่ อย่าลังเลที่จะลองใช้เทคโนโลยีนี้ในธุรกิจของคุณเอง มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นได้